ปุณณะ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายก็ดี ธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ภิกขุ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ นันทิย่อมดับไป ปุณณะ เรากล่าวว่า ความดับไม่เหลือของทุกข์มีได้ เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ สองอย่างอะไรบ้าง คือ การตามเห็น ความเป็นของน่ายินดี ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ และการตามเห็น ความเป็นของน่าเบื่อหน่าย ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย ผู้ตามเห็นความเป็นของน่ายินดี ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ ย่อมละ ราคะโทสะโมหะไม่ได้ เพราะละราคะโทสะโมหะไม่ได้ ย่อมไม่หลุดพ้น จากชาติชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย เรากล่าวว่าย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ผู้ตามเห็นความเป็นของน่าเบื่อหน่าย ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ ย่อมละ ราคะโทสะโมหะได้ เพราะละราคะโทสะโมหะได้ ย่อมหลุดพ้น จากชาติชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย เรากล่าวว่า ย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล ธรรมสองอย่าง ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหม้อที่ไม่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนกลิ้งไปได้ง่าย ส่วนหม้อที่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนกลิ้งไปได้ยาก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน จิตที่ไม่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ง่าย ส่วนจิตที่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ยาก ภิกขุทั้งหลาย ก็อะไรเป็นเครื่องรองรับจิต อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8นี้นั่นเอง เป็นเครื่องรองรับจิต คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสตาปัตติผล ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ 1. การคบสัพปุรุษ 2. การฟังสัทธรรม 3. การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย 4. การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสตาปัตติผล ซึ่งสกทาคามิผล ซึ่งอนาคามิผล ซึ่งอรหัตผล และย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา